สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันจันทร์ที่ ห้า กันยายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับสองนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ แปดนะครับสำหรับสองก็มีศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สาม สอง แล้วก็หก สองนะครับสำหรับตัวเด่นชุดสามตัวก็จะมีหก ศูนย์ สองนะครับสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วก็หก เจ็ด ศูนย์นะครับแล้วก็แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปดนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับแล้วก็อ่า ห้า ห้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ห้านะครับกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ